สวัสดีครับ ผมโค้ชเป้ง พบกับ Fit for You สุขภาพดีเรื่องง่ายๆทำได้ทุกวันสำหรับท่านผู้ชมที่เดินช้อปปิ้งเป็นเวลานาน จนมีอาการปวดตึงน่อง น้องวาจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
สำหรับท่าคลายเมื่อยกล้ามเนื้อน่องนะคะ ใช้อุปกรณ์เป็นแค่เจ้าเก้าอี้ที่มีพนักเพียงตัวเดียวเท่านั้นค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากยืนหันหน้าเข้าเก้าอี้นะคะ หลังจากนั้นนำขาขวาก้าวไปที่ข้างหลัง ย่อขาซ้ายลงนะคะ แล้วค่อยๆเอนตัวมาที่ด้านหน้า เอามือจับไว้ที่พนักเก้าอี้ให้มั่นๆนะคะ ค้างไว้สักประมาณสิบวินาทีค่ะ ขาขวานะคะ ตึงนะคะ และให้ส้นเท้าติดพื้นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นสลับนะคะ เอาขาขวากลับมาที่เดิม ขาซ้ายไปที่ด้านหลังนะคะ เหยียดขาซ้ายออกนะคะ งอขาขวาและโน้มตัวมาที่ข้างหน้าค่ะ โดยดูให้ปลายเท้าทั้งสองข้างนะคะ พุ่งตรงไปที่ด้านหน้านะคะ ค้างไว้สิบวินาทีค่ะ ค่ะ และเมื่อสักครู่นี้นะคะ คือท่าคลายเมื่อยกล้ามเนื้อน่องค่ะ
อย่าลืมทำทุกครั้งหลังช้อปปิ้งนะครับ ข้างละ สิบ วินาที ทำสามรอบครับผม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เพราะสุขภาพดีเรื่องง่ายๆทำได้ทุกวันค่ะ